สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมศักรินกันอีกแล้วครับผม คันนี้นะครับตัวท็อปสุดในรุ่นเลยสำหรับเจ้า 4 Wheel V-Cross นะครับ 4x4 4x4 ตัว M Gear Auto 3.0 นะครับผมคันนี้ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ และคันนี้ก็จะเป็นสีใหม่เช่นกันนะครับ อันนี้จะชื่อสีว่าเทาอินิตนะครับ หรือถ้าเราพูดภาษาเป็นบ้านจะเป็นเทาดำนะครับ แต่ถ้ามองดูดีๆเขาจะมีสีค่อนข้างที่จะอมเขียวๆนิดหน่อยนะครับ จากโรงงานนะครับผมได้ไฟ Full LED ทั้งไฟ เลี้ยวไฟหน้านะครับ ไฟหรี่และไฟตัดหมอกนะครับ เป็นแบบ LED เช่นกัน แล้วก็กระจังหน้าเหมือนกับตัวรุ่นน้องเลย multi-layer นะครับ พร้อม grille ด้านหน้าเหมือนตัวรุ่นน้องเช่นกันนะครับ อันนี้จะเป็นรถทรงเดิมๆนะครับ ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติม ได้ล้อแม็กขอบ 18 นิ้วแบบนี้ไปเลยนะครับ รมดำแล้วก็คู่กับยาง Bridgestone นะครับ 265 60 R18 นะครับ คันนี้ เป็นรถทดลองขับนะครับเผื่อพี่ๆท่านไหน FC YouTube ผมนะครับ อยากทดลอง รถ V-Cross 4x4 นะครับ สามารถโทรมาบอกบอสได้เลยนะครับ ผมว่าจะแชทมาก็ได้นะครับ ด้านข้างนะครับ บันไดข้างเป็นสีดำแล้วก็ได้ชุดแต่งจากโรงงานมาเลยก็คือคิ้วซุ้มล้อนะครับ ก็มีสติกเกอร์บอกชัดเจนนะครับ 4x4 แล้วก็ชุดแต่งอีกชิ้นหนึ่งคือ roll bar หลังนะครับ มาจากโรงงานเช่นกัน ในส่วนของด้านท้ายนะครับกันชนท้ายเหมือนกับตัวรุ่นน้อง แล้วก็พวกตัวหนังสือต่างๆ ก็เหมือนกันอาจจะแตกต่างเล็กน้อยนะครับผม อย่างตัวนี้เป็น 3,000 ก็จะระบุว่า 3.0 DDI MaxForce แล้วก็โลโก้ M นะ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ clear lens ไฟเลี้ยวไฟหรี่นะครับผม แล้วก็ไฟเบรกครับ ไฟหรี่จะเป็น LED ไฟเบรกก็จะเป็น LED เช่นกันนะครับ แต่ไฟถอยและไฟเลี้ยวยังคงเป็นหลอดปกติ แล้วก็คันนี้นะครับ กล้องรอบคันเลย 360 องศานะครับ มีด้านหลังแล้วก็มือจับดีไซน์สีดำนะครับ ดีไซน์สีดำ อันนี้นะครับ มือจับสีดำแล้วก็กล้องซ้ายกล้องขวานะครับ กล้องรอบคัน 360 องศาเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าครับ เจ้า V-Cross 4x4 ตัว M นะครับไปชมกัน ถึงภายในรถนะครับสำหรับตัวเกรด M V-Cross 4x4 จะได้เบาะหนังที่ limited พิเศษเฉพาะตัว V-Cross 4x4 นะครับ จะเป็นเบาะสีน้ำตาลช็อกโกแลตผสมกับสีดำนะครับ แล้วก็เดินตะเข็บ stitching สีน้ำตาลปนกับสีเทาเช่นกัน แล้วก็ในส่วนของการปรับเบาะเป็นแบบไฟฟ้า 8 ทิศทางเลยนะครับสำหรับผู้ขับขี่ แผงประตูก็เช่นกันครับสี two-tone น้ำตาลสลับดำเดิน stitching ด้วยสีเทาและก็น้ำตาลนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังเช่นกัน แล้วก็พวงมาลัยตัวนี้นะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ไปด้วยเลยนะครับสำหรับตัวเกรด M ไม่ว่าจะเป็น 4x4 หรือขับ 2 จะได้พวงมาลัยไฟฟ้าเหมือนกันครับ แล้วก็สำหรับหน้าปัดเรือนไมล์ของเจ้า V-Cross นะครับ ได้ไซส์ใหญ่ 7 นิ้วแบบนี้ไปจุกๆใจเลยนะครับ บอกรายละเอียดครบชัดเจนพวงมาลัยนะครับ ฝั่งขวาเป็นปุ่มควบคุมความเร็ว Cruise Control นะครับ แล้วก็ Adaptive Cruise Control with Stop and Go นะครับ 3 ปุ่มนี้ไว้ควบคุมบริเวณหน้าจอนะครับ ตั้งค่าของตัวรถต่างๆ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็นปุ่มควบคุม multifunction แล้วก็จะมีปุ่มหนึ่งที่เพิ่มมาจากตัว 2025 นะครับ เป็นปุ่มเปิดกล้อง 360 องศารอบคันไปเลย อันนี้จะเป็นกล้องนะครับ กล้องรอบคันได้ 4 มุมมองนะครับผมจะเป็นมุมมอง 3 มิติได้หลายมุมเลย หรือว่าจะเป็นมุมมองใต้ท้องรถนะครับ ก็ดูได้เช่นกันบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบแอร์เป็นแอร์แยกซ้ายขวานะครับแอร์ออโต้แยกซ้ายขวา ปรับอุณหภูมิได้ตามใจชอบเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมีเฉพาะขับ 4 นะครับ Live Terrain Mode นะครับ ไว้ปรับโหมดขับ 4 นะครับ จะมี 3 โหมดใหญ่ๆ ก็จะเป็น 2H ขับ 2 ธรรมดา ขับ 4H แล้วก็คือสับ 4 ล้อ แล้วก็จะเป็น 4 Low 4L เลยนะครับ ระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับสำหรับเครื่อง 3.0 ฟังก์ชันของ 4x4 ที่จำเป็นต้องมีครบทุกอย่างนะครับ diff lock หรือว่าจะเป็นลงเขาอะไรอย่างนี้มีครบนะครับ แล้วก็สำหรับตัว M ได้ Paddle Shift ไปด้วยนะครับ บวกลบได้เลย โอเค โอเคมาถึงที่นั่งตอนหลังนะครับสำหรับเจ้า V-Cross 4 ประตูยกสูง 4x4 เกรดตัวท็อปสุดเกรด M นะครับ คันนี้ภายในจะเป็นแบบนี้เลยบริเวณด้านหลังนะครับ ที่นั่งตอนหลัง อาจจะเป็นสีเดียวกับตัวเบาะคู่หน้าที่ผม เกริ่นไว้ตรงช่วงกลางคลิปเลยครับ ที่มาโชว์ภายในในส่วนของด้านหน้าคนขับนะครับโอเค แล้วก็สำหรับด้านหลังก็จะมีความสะดวกสบายในส่วนของแอร์ด้านหลัง แล้วก็มีช่องชาร์จแบต USB Type C นะครับ ให้จำนวน 1 รู ชุดตรงนี้ก็จะเป็นชุดตรงนี้นะครับสำหรับแอร์หลังจะมีตั้งแต่รุ่นเกรด Z ขึ้นไปนะครับ จะเป็นรุ่นเกรด Z ขึ้นไปแล้วต้องเป็นรถ 4 ประตูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 4x4 หรือขับ 2 ปกติ ก็มีแอร์หลังให้เช่นกัน แล้วก็มีซอง ช่องสำหรับเก็บเอกสารนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย โอเค แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้โปรผมจัดอยู่ออกรถดาวเริ่มต้นที่ 99,000 บาทนะครับออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ 99,000 บาทนะครับถ้าใครสนใจสามารถทักสอบถามมอสได้นะครับผมสามารถโทรมาหามอสได้เลยสำหรับเบอร์โทรผมนะครับ 093 541 5190 นะครับสำหรับเบอร์โทรโทรได้ตลอดเลยนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อแชทไลน์นะครับ สามารถเพิ่มเพื่อนโดยระบุ ID @ISUZUMOS นะครับ @IsuzuMos ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวมอสดูแลบริการให้ดุจญาติมิตรเหมือนคนในครอบครัวเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ